ป้าปะอยู่นี่
ไปเล่นอะไรกับป้าแต้ว
ป้าแต้ว ต้องเรียกน้าแต้วดีกว่า
น้าแต้วดีกว่า
โอ้โหมี
มีกระซิบมีกระซิบ
น้าแต้วด้วยนะ คนนี้สายแดนซ์นะ
อืมไปอย่างนี้ อยากจะหาเรื่องคุยอ่ะ ไม่รู้จะคุยอะไรดีอ่ะ
คำศัพท์มีอยู่ไม่กี่ค
ในหัวมีเป็นล้านใช่ไหมลูก แต่มันคือพูดไม่ออก
พูดไม่ออกไหนลองเรียกสิแต้ว
นี่ อันนั้น ใช่ไหม
ำ process ดิ
อ้าว อะไรคะ
อยากจะเข้ามารินมานี่มา มานี่มา อย่าไปกวน มาหาป๊าป๊ามา โอ้ยให้พี่แต้วอาบน้ำก่อนค่ะ